ว่ากันด้วยเรื่องบ้านยุค9นะที่ป๋าเคยออกรายการไปกับตาโตจำได้ไหม ลานหน้าบ้านนะอาจารย์บอกว่าบ้านไหนในยุค9ถ้าไม่มีลานหน้าบ้านบ้านนั้นจะลำบาก ขัดสนแล้วก็มีอุปสรรคในการใช้ชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีลานหน้าบ้านถามว่าขนาดไหนพอนะ คือ ถ้าเอาตามหลักถ้าอาจารย์กำหนดไว้เลยเนี่ยเท่ากับความสูงของบ้าน ลงมา
ภาพลงมาที่
สมมติบ้านนี้สูง4เมตรก็ลานนี้ก็คือยื่นออกไป4 เมตร
ค่ะ 4 เมตร
อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นมงคลแต่ใหญ่กว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ
ค่ะ
เหมือนบ้านภูเขาอะใหญ่ๆแบบนั้นก็ยิ่งดียิ่งลานหน้าบ้านเยอะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะจุพลังงานหรือความเป็นมงคลได้เยอะป๋าเทียบให้เห็นภาพเหมือนน้ำมัน
ค่ะ
สมมุติถ้าเราจะไปไกลๆจากหาดใหญ่จะไปกรุงเทพ ถ้าถังน้ำมันเล็กมันต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย
อืม
มันก็ถึงช้า
ค่ะ
แต่ถ้าถังใหญ่มันไปทีเดียวปื๊ดมันก็ถึงเลยมันก็เร็วกว่าอันนี้คือลักษณะของลานหน้าบ้าน ก็ในยุค9นะถ้าบ้านไหนมีก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่มี
ค่ะ
ก็ย้อนกลับไปฟังรายการไลฟ์ป๋าไลฟ์กับตาโตไปเมื่อวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ว่าแก้ไขยังไงบ้างนะเช่นการติดแสงไฟที่หน้าบ้านนะครับแบบนี้เขาเตรียมไว้แล้วเนี่ยติดไฟเงินทอง
อืม อันนี้ติดสีขาวเรียกว่าไฟเงิน
สีขาวเงิน นี่ทองแล้วเขาก็จะมีไฟข้างหน้าอีกดวงหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ลานเนี่ยก็เป็นสีเรียบๆเป็นพื้นเรียบๆไม่ต้องเอาลายอะไรนะครับ ก็สีแบบนี้นะครับแล้วนี่เขายังดีนะเขาเผื่อด้วยการทำเขาเรียกว่าเข็มขัดหยก
เข็มขัดหยก
ทำไว้ป้องกันช่วงบริเวณประตูหน้าบ้านนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นประตูรั้วเดี๋ยวมันจะมีรถเข้ามาเขาก็
อืม
ไปเรียนถือว่าเข้าใจดีเลยนะก็ทำไว้กันไว้ก่อน
อืม
แล้วส่วนลานที่เหลือข้างนอกนี้ก็เป็น หญ้าสนามหญ้า
หญิงถางสำรอง
มีทางสำรองก็ปูหญ้าสีเขียวๆเพื่อให้พลังมันมารอสแตนบาย แล้วก็รั้วริมรั้วก็ปลูกดอกไม้ซะ
อืม
นะครับแต่ว่าป๋าแถมให้อีกนิดนึงพอดีฝั่งนี้มันเป็นฝั่งมังกร
ค่ะ
ตรงที่เป็นถังสีแดงกับสีเงินเนี่ยควรจะมีต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
เพื่อจะชดเชยกับฝั่งเสือที่มันกว้าง
ป่าให้ปลูกกี่ต้น
ต้นเดียวพอแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่เหลือก็ค่อยไปปลูกฝั่งนู้นเอา
โอเค อืม
แต่ฝั่งนี้ต้องเป็นไม้ใหญ่ๆสวยๆเลย
อ๋อเพราะว่าเขามีพื้นที่ฝั่งเสือเยอะมากอะนะ
พื้นที่กว้าง ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาต้องล้อมรั้วอีกนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้ควบคุม
ล้อมรั้วหมดเลยใช่ครับ
ชะตาชีวิตแล้วก็กิจการการงานอะไร
ได้ดีขึ้น
ค่ะเดี๋ยวเขาจะทำถนนเข้ามาอย่างนี้นะ
เป็นโค้งเป็นตัวเอสด้วยนะ
เป็นตัว S ปุ๊บตวัด
แล้วลานจอดรถจะอยู่ข้างหลังบ้าน
ก็อยู่ทางฝั่งขวาก็ถูกต้องแล้ว
ฝั่งเสือถูกต้องแล้ว
ค่ะ
วันนี้